ค่ะวันนี้ลิลลี่ก็มาเดินงาน Elle Fashion Week ซึ่งคนเยอะมากๆเลยนี่ โอ้ยยิ่งคนเยอะยิ่งตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญลิลลี่ได้ร่วมเดินกับดาราหลายๆคนอยากรู้มากเลยว่าเป็นใคร นี่แต่งหน้าเสร็จแล้ว ตื่นเต้นมากชุดสวยมากๆเลยของ Issue ตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ มีคนเยอะมากเลย ค่ะงั้นเดี๋ยวลิลลี่ขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย ไปยิ้ม พ่อเป็นคนน่ารัก ก็หลังการเดินแบบค่ะ ก็เป็นอะไรที่อลังการมาก
เวอร์วังตลอด ฉันก็เดินฉันไม่เห็นจะอะไรขนาดนี้เลย
ก็เป็นงานแรกของน้อง อยากอยากอยาก
กล้าพูดว่างานแรก
คือตื่นเต้นเพราะว่าคนมันเยอะมากใช่ไหมเจ๊
เจ๊ก็เจ๊ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเลย ไปแล้ว
บ๊ายบาย หลังเริ่มเดินเสร็จก็โอ้โหแบบดีใจมากผ่านมาได้ไม่ล้มด้วยค่ะ ลิลลี่ก็เพิ่งกลับมาจากเดินแบบ โอ้ยเหนื่อยมากๆเลย ไปล้างหน้าจะได้สดชื่น รู้สึกอ่อนโยนต่อผิวลิลลี่มากๆเลย นี่อืม วันนี้เหนื่อยมากๆเลย งั้นลิลลี่ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะ ฝันดี